วิ่งมาแต่ไกลเลยเหนื่อยหอบแดกมาก
เฮ้ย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 
เฮ้ยใครอะใครมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูมาแล้วฮือฮือ ฮือทุกคนขอมาตัวหนึ่งมีสักไหมที่เนี่ยอุ้ยอุ้ยต่อยหน้าคุณทำไมกูแค่อยากได้มา
เฮ้ย มาพ่อมึงเลยไอ้มึงไม่มืออาชีพ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม Four of Fun
ไอ้ today
Ranking ได
เย้
้
วู้เย่
เออ
อะไร
เรื่องเซนไตเนี่ยคนเขาไม่ดู
โอ้โหแต่เราต้องทำให้คุณท็อปโฟนะจ๊ะไง
โดยคุณท็อปโฟนะจ๊ะนะครับส่งมาทั้งหมดห้าร้อยกว่าบาทน่ารักมากแต่ขอเรื่องเกี่ยวกับเซนไตนิสัยกุยโกรธปากหมาด่ากัน
ครับผม โอ้โห
รู้สึกว่าเฮ้ยคืออยากให้ด่าให้ได้อ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องจัดให้เลย
โอ้โห เออ
จะมีฉากไหนกันบ้างเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
ครับ
ไป อันดับสิบครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
มึงมันคนละสำนัก
หลังจากที่นักสู้สำนักโกมาเนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้วเขาได้ทำการท้าทายเรียวเลยแล้วบอกเรียว
อืม
นายคือจุดเหนือกฎเกณฑ์
อันนี้มันเรียวทาโร่
ทำไมมาสู้กัน
อาจจะมา
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาต่อสู้กันบนถนนไงเขาเลยไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่
เออใช่ อ่า
ตอนนั้นเนี่ยเขาเจออีกทีหนึ่งในป่าว่ะ
เออหู
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไอ้นักสู้คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขานั้นสามารถใช้วิชาตัวเบาได้
อืม เบายังไง
ยืนบนดอกไม้อะคิดดูแล้วกันเป็นยังไงกูเนี่ยเพื่อนไลท์แมนไอสัตว์
โอ้โห จัง เพื่อนที่อะไรล่ะมึงอะเพื่อนทรยศไง
เออมาสู้กัน
มาดิจ้าเฮ้ย
ตาตา
เฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเก่งจังวะเฮ้ย
ตาตาตา ตา
เออไอ้ ทุยเฮีย
น้ำแดงหวานมาเลย
ดูตาเหลือกด้วย
ส่งนี้น่าจะฮิวบอยอะเอาละไปฝึกใหม่แล้วหลังจากนั้นนี่ตัวของเรียวนั้น
แน่นอน อืม
ก็ไปฝึกวิชาว่ะ
ดูนี่
โดยสำนักผู้เฒ่าเต่า
คุณเอาเต่าอะไร
เอาเหล็กมามาดามมาไว้มันหนัก
ดามทั้งตัวเลย
<laughs> เขานั้นต้องมาเจอกับผู้ชายคนนี้
กูมาแล้วไอสัตว์คราวนี้มึงแพ้กูแน่มึงดูตัวกูนี่
อุ้ยเอ้ย
มันยังไงเบ่งกล้ามก่อน
มันเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย
อย่าเข้ามา
เฮ้ย ไม่เข้าอ่ะมึงบ้าแล้วอ่ะไม่เอาแล้ว
เข้ามา
มึงขี้โกงมึงเอาเหล็กออกไปดิกูจะต่อยตัวตัวมึงได้ไงเนี่ย
โดนหน้ากูเนี่ยมา
แต่ว่าเรียวนั้นเนี่ยเขาขี้โกงว่ะ
เออยังไงฮะ
เขาเอาผู้หญิงมาล่อเพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่บ้าผู้หญิงมาก
เออ
ผู้หญิงบอกว่า ไม่ได้หน่อยค่ะเฮ้ยจัดให้น้อง
เอ้ยจัดให้อะไรกูนี่จัดให้ก่อนเฮ้ยอย่า
เฮ้ยเฮีย อันนี้เนี่ยไม่ใช่เสียงต้นฉบับ
เอาแล้วเสียงต้นฉบับยังไง
ต้นฉบับต้องอีกแบบนี้ ผมบอกเลยว่านี่คือต้นฉบับจริงๆ
โอ้โหอันนี้ไม่รู้ว่าไปหัวร้อนอะไรมา
แล้วเขาได้ก็คานขึ้นบกว่ะไอสัตว์เอ้ยยังกระเต่าเลยตอนนี้
เออ หมดสภาพแล้ว
โดนหมัดเดียวเข้าไปในเกมพลิกเอ
เออ
อันดับเก้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ไอ้ลูกสารเลว
หลังจากที่พ่อตระกูลโอสุเนี่ยได้ทำการปรึกษากับมาจิชายเออคุณพ่อครับผมขอลูกสาวของคุณพ่อได้ไหมสีฟ้าเนี่ยน่ารักมากมากเลย
อืม อุ้ยอืมจัดไปลูก
อ่าโอเคนะอนุญาตนะ
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้นั่งแดกข้าวกันแต่ว่ามาจิชายเนี่ย
อ่า เออ
คุยเรื่อง
คือคือมันขนาดนั้นเลย
แล้ว แล้วบอกว่าพ่ออนุญาตผมแล้วนะ
อนุญาตลูก
เอาละตอนนี้พุ่งเหลาเลยพี่น้อง
โอ้โห แต่แตกไวไปหน่อยดิที่
แต่ว่าพ่อบอกยังก่อนทำพิธีแต่งงานให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเข้าเรือนหอแต่ว่าตอนนั้นคุณแจ็คครับ
อ่า อ่าได้ เออ ไอ้ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยบ้วนเลือดออกมาไอสัตว์นี่ตัวอัปมงคลเนี่ยลากไว้
โอ้ เอาไปดิ
เอ๊ะลากได้ไงอ่ะกูลูกน้องมึงนี่ตอนนี้ไอ้ผู้ปีศาจมันเข้าประชิดตัวเมืองแล้วอ่ะ
โอ้ย
ต้องส่งคนไปช่วยแล้ว
เฮ้ยอย่าแล้วไอ้ลูกเขยลูกเขยข้า
ลูกเขยอะไรพ่อผมจะเอาลูกสาวพ่อแล้วมึงจะลูกเขยอะไรล่ะ
ไป
มึงเรียกคนอื่นไปก่อน
ลูกลูกเขยต้องไปก่อนลูกเป็นอาจารย์ไปสู้กับพ่อกันเร็ว
อาจารย์อะไรล่ะ
เออ
มึงเห็นไหมไอสัตว์อาจารย์ไม่มีร่างอัปเกรดอะไรอย่างร่างปีศาจมึงให้ลูกมึงนู่นเออพ่อผมไปด้วยดิ
เฮ้ย โอ้มึงยังไม่สู้ไม่เก่งเลยไอ้เวรนี่
รู้ได้ยังไง
มึงว่ากูสั่นนรกแล้วมึงเจอกูก่อนมา
อ่ามาสู้กันนะ
เออมา
เอ้ยเอ้ยไอ้สัตว์มันชางอย่างนี้เนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยใครฉีดเนี่ย
ฉีดอะไรล่ะไม่มีหรอก
เอ้ยแขนขวากูช้า
แล้วแขนซ้ายอ่ะ
แขนซ้ายกาแฟไอ้กูซันนี่ไม่หามุกกูนะ
โอ้ย น่ะไม่หามึงก็โดนไปลูกเฮ้ย
เอ้ยเจ็บจี๊ด
ไอ้สัตว์ บอกแล้วอย่าเรียกกูสันนรก
เออ
มึงไอ้ชาติหมาไอ้เหี้ยกูไอ้มึงไม่น่าทะลุถุงยางมาเกิดเลยไอ้เวร
อันดับแปดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เจอแบบนี้ต้องฆ่ามัน
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยสัตว์ประหลาดเนี่ยมันเริ่มหนีตายแล้ว
ครับผม
พวกทีมเดกาเรนเจอร์ก็ต้องคอยไล่ล่าปีศาจตัวนี้แต่พอไล่ล่ากันไปกันมาเนี่ยเจอกับชายชุดแดงที่โผล่ขึ้นมา
เออ โอ้โห
วิ่งมาแต่ไกลเลยเหนื่อยหอบแดกมาก
เฮ้ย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 
เฮ้ยใครอะใครมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูมาแล้วฮือฮือ ฮือทุกคนขอมาตัวหนึ่งมีสักเม็ดไหมที่เนี่ย
โอ้ยจะเสพยาอย่างเดียวเลย ว่าแล้วทำผมตั้งมาเลย
เฮ้ยยิงแม่งเลย
เฮ้ย
เรียบร้อยปีศาจตาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แต่ว่าที่จริงเนี่ยปีศาจตัวนี้มันมีข้อมูลอยู่แต่ว่าเดกาเรสไปฆ่ามันไปก่อนไง
เออ เฮ้ยอันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องยังไงอะ
มึงฆ่ามันทำไมเนี่ยเฮ้ยกูจะเค้นข้อมูลมันเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยต่อยหน้ากูทำไมอะกูแค่อยากได้มา
เฮ้ย มาพ่อมึงเลยไอ้มึงไม่มืออาชีพ
โอ้ยมึงเล่นน้ำลายทำไม
มึงมึงเล่นก่อน
เอ้ยไอ้กูลงตัวแดงนะเว้ยไอ้ตัวแดงน่าจะเก่งกว่าไอ้กูลงตัวแดง
เฮ้ย เฮ้ยกูลงฟ้ากูลง
ไอ้ไม่มีฟ้ามีแต่น้ำเงิน
ไอ้ไอ้กูลงน้ำเงิน
โอ้โหเสียงเป็นที่อะไรเนี่ย
ผมว่าเอาคลิปเก่ามาตัดแปะเลยดีกว่าไอ้เหี้ยถ้ามีกรอบปดพูดเดิม
อันดับเจ็ดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
อ่าติดเด็กแล้วมันทำไม
หลังจากที่เบเทนโคแซกเนี่ยพาเด็กเนี่ย ไปที่ห้องของเขาเนี่ยเพื่อทำการเลี้ยงดู
โอ้โห อ่า
แต่ว่ามือของเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะคาวเลือด
โอ้ย
น่าจะเป็นเลือดจากผู้หญิงที่เคยมีอะไรกันเมื่อวานเขาเรียกว่าผ่าไฟแดง
โอ้ โอ้ยเหม็นอย่างนี้เลย
แต่ว่าตอนนั้นเขาต้องไปซักชุดแล้ว
อ่าครับผม
จนผู้หญิงสาวที่คอยซักชุดเนี่ยบอกว่าเหม็นมากเลยเนี่ยเฮ้ยเหม็นเหลือเกินเนี่ยภารกิจของเขาก็คือต้องพาเด็กเนี่ยไปเที่ยวที่เขื่อนแต่ว่าตอนนั้นพวกปีศาจก็โผล่ขึ้นมาให้กูเจอมึงแล้วแบทเทิลโคซัก
เออ เออ อ่า เฮ้ย เฮ้ยมึงจะทำอะไรกูอ่ะ เฮ้ยกูไม่ให้ยิงเด็กเว้ยเฮ้ยไอ้ไอ้บอกยิง
หันหลังมาหันหลังมา
โอ้ยมาโอ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่ตายวะ
มัน โอ้ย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 คันคัน
ไอสัตว์เลยกระสุนนี่ซื้อจากร้านไหนวะเนี่ยมันไม่เป็นไรเลยอะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยหญิงสาวที่ไปซักชุดเนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้ววิ่งมาแต่ไกลเลย
เออ เฮ้ยเฮ้ยเอาชุดมาไอ้แล้วไอ้กูหนาวเฮ้ยเฮ้ยเอามาแล้ว
รอก่อน อีกนิดเดียว
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ย
อีกอีกห้ากิโลถึง
โอ้ห้ากิโลให้พ่อมึงเดินมา ไกลเลยขนาดนั้นรู้แล้วไม่ไหวแล้ว
จะถึงแล้ว
ไม่ไหวแล้วโอ้
เหลือเหลือสองเซนเหลือสามเซน
ย เอ้ย
เหลือห้าเซน
อะไรมันมึงเพิ่มมาห้าเซนได้ไงวะ ไอ้เหี้ยกูตายแล้วกูตาย
แล้วหลังจากนั้นในแบทเทิลโคแซกคนใหม่ก็โผล่ขึ้นมา
โอ้โห
แล้วก็สวมรอยเลยกลายเป็นแบทเทิลโคแซกแล้วจัดการกับพวกปีศาจลงไปได้
เออหือ
หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนนั้นก็มาทำการเยี่ยวรถศพแบทเทิลโคแซกคนเก่าอ่ะเปิดตำนานแบทเทิลโคแซกคนใหม่เว้ย
โอ้โห เออแม่งเตรียมพร้อมมาเลย
ไอ้ ไอสัตว์ไอ้เล่นค่าตัวชิบหายเลยโดนซะอันดับหกครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
อยากถุยหลายรอบ
หลังจากที่ซูบาเล่นี่เขาแค้นตัวของไฟเรดมาก
อ่า
แล้วเขานี่ต้องมาต่อสู้แล้วแล้วบอกว่าไฟเรด
อะไร
มึงมาต่อสู้กับกูมัดมือเลย
เฮ้ยไอ้ขี้โกง
ขี้โกงยังไงล่ะ
แล้วมึงมัดมือกูไหมอ่ะ
ตัวตัวไงเดี๋ยวมึง้เล่นพักเล่นพวกอีกมาสู้คุณ
โอ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้ะเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยอบจาก โดน มา มันมาก
อย่าเฮ้ยโอ้ยอ่ะ
ยิ่งสู้ยิ่งมันไอ้สัตว์นรกมา
เฮ้ยไม่ไม่ไหวแล้วกระโดดสู้กันดีกว่าวะ
เอามา
เฮ้ยจ้า
เรียบร้อยกูแทงมึงแล้ว
เออเป็นไง มึงโดนแทงไอ้
เอ้ยเชี่ย
เป็นยังไง
ไอ้ไปเลือดมันคั่งไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ช้ำใน
ไม่ไหวแล้วทำไงเอ้ยโดนมา
มีจบด้วยนะ
สู้ต่อว่ะเฮ้ยจ่าเฮ้ยจ่าจ้า
เฮ้ยจะมา เฮ้ยจ้าเฮ้ยอ่ะ
เออโดน
เฮ้ยเป็นยังไง
เออ เฮ้ย สู้ต่อ
โอ้โหเอาอีกอ่ะเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนแทงแล้ว
อ่ะจ้า
ไม่เป็นไรเลือดนี้ปล่อยทิ้งได้แต่กูเสียดาย
ไอ้ไอ้จุ๊บสุดท้ายนี่คืออ่ะดูดหัวกูเหรอ จุ๊บปื้อจุ๊บปื้อเนี่ย ตายเหรอซูเปอร์เล่ นายสู้ฉันไม่ได้ละ
เออกูก็ว่ากันแหละ
เออ
ไม่มีฉากที่กูสู้มึงได้เลยอันดับห้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
อยากร่วมเซ็กหมู่
หลังจากที่ริวเนี่ยได้ทำการเป็นพ่อสื่อ
เออครับผม
ให้กับไกกับคาโอริเนี่ยให้มาเจอกันแต่ว่าตอนนั้นคาโอริเขาเสียใจมากที่ริวเนี่ยไม่มาตามนัดทำให้ไกลโมโหมากก็เลยไปต่อว่าริวเลย
เออทำไมฮะ เอา เออ เฮียอะไร
เอ้ยเอ้ยทำทำกูทำไมอะ
เฮ้ย มึงดูถูกกูมากเกินไปแล้วนะ
ดูถูกอะไรอะ
กูบอกว่านัดกันสวิงมึงไม่มาตามนัดไอ้
ฉันปล่อยให้นายไง
กูแตกเร็วมึงก็ต้องมาช่วยให้ข่าวที่เขาเสร็จเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
มึงอย่าทำอย่างนี้อีกนะ
เออมังกรมุดถ้ำไปสิเดี๋ยวกูถ่ายคลิปให้อย่าลืมไปสักมังกรด้วยนะรูปมังกรเนี่ยแต่มึงต้องสู้กูก่อน
มา อ่ะมาดิ
ไปตามบทไปก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวคราวนี้ลงน้ำเนี่ยเห็นแน่นอนเสื้อในมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วแต่ว่าไอ้อ้วนเนี่ยมันเสือกมากันไว้ไอ้สัตว์ได้มึงจะไปห้ามทำไมวะ
อ่าได้ อ่ะมา มึงไปหามาหู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมั่วมั่วซั่วหมดแล้ว
เฮ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเป็นใครวะเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่เหี้ยวลงน้ำครับ ตีนกูอุ่นเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปีศาจก็เข้ามาเออก็เลยเลิกทะเลาะกันแล้ว
โอ้โห เลิกทะเลาะกันง่ายมาก
เอออันดับสี่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
อ่าอย่าหยุดฉัน
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยพ่อของซารุฮิเมะเนี่ยเขาเมาอ่ะเมาแล้วเรือแล้วอาละวาด
เออทำไมอ่ะ โอ้โห โอ้มันทำลายบ้านเมืองเต็มไปหมดเลยคุณมอส
เขาส่างเมาเนี่ยเขาต้องไปนอนพักอยู่ในถ้ำไง
อ่า อ่าใช่
ซารุฮิเมะเนี่ยได้ดาบของพวกปีศาจมาแล้ว
อ่า
ก็เลยต้องฆ่าพ่อนะ
อ่าใช่
จะฆ่าพ่อแล้วแต่ว่าเขานั้นดึงดันไง
เออ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
จะจะฆ่าดีไหม
เฮ้ยซาริเมะทำอะไรอ่ะ
จะจะฆ่าไงจะฆ่าไง
เฮ้ยฆ่าอะไร
เฮ้ยมันคือปีศาจร้าย
ปีศาจอะไรอะไรอี
โอ้อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
มึง
อ๋อ
เฮ้ย
จับกูมาทำไมวะเนี่ยฟินอยู่เลยอะ
กูยังไม่หนำใจอีอีดอกไอ้
เอออ๋อ
อี
กระฟินเลยอ๋อ
จำไว้อย่าทำร้ายผู้ชาย
เออ แต่มือทำร้ายกูไอ้เวรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพ่อก็ตื่นขึ้นมา
เอ้าชิบหายแล้ว
แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อนของเขาเนี่ยก็รุมกันกระทืบพ่อแล้วฆ่าพ่อว่ะ
เอ้า เอ้าสุดท้าย
ตกเหวทั้งคู่เลยชิบหาย
พ่อก็ตายอยู่ดี
อันดับสามครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
มึงไม่สมควรมีชีวิต
หลังจากที่หลานไทม์เลนเนี่ยเป็นคนที่วางแผนทุกอย่างเลย
ใช่ครับผม
เจอกับพวกไทม์เรนเจอร์เนี่ยที่กลับอนาคตมาพอดี
อ่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรกูค้นหาของกูอะ
คนหาพ่อมึงเลยนี่มันฐานกูกูเป็นหัวหน้า
หัวหน้าอะไรอะมึงอะไล่กูออกไปแล้วกูไม่ใช่พนักงานของมึง
อย่าอย่าอย่า
เตะปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
วู
เฮ้ยเฮ้ย
้ จ้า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 
เคนชิโร่เลยไง
แล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนว่ะเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยใครโดนนะใครโดนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดูหน้าสิ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนรถไหลอันนี้น่าจะรอด
รอดเฮียเต็มเต็มเลยเนี่ย ไอ้เฮีย
เขาล้มแล้วอะ
ไอ้ฉันเนี่ยควรจะตายตั้งนานแล้วแต่ว่าฉันโกงอายุมาไง
มันโกงยังไงวะ
เอ๊ะใครเป็นไทม์ไฟเออร์มันต้องตายกูสาสละแล้วกูยังตายอยู่ดีไอ้เอ้ย
เออ เออ มีอะไรทางเสียไหมเออ
ฉันเลยต้องเป็นอย่างนี้
ไม่มึงคือทวดหรือเปล่าเดี๋ยวมึงก็ไปเซ็ตผมใหม่หน้าตาเหมือนเป๊ะเลยทั้งไฝทั้งสิวเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ
คนเดียวกันไรเว้น
เออ
เดี๋ยวกูตายก่อนกูไปแสดงโลกปีสองพันต่อละ
เออเออโอเคไหม
ไอ้ฮะตายแล้วตายไอ้
เออตายง่ายเลยนะมึงตายแบบฉับพลันนะ อันดับสองครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอสัตว์นรกแจ๊บ
พี่น้องต้องรักกัน
หลังจากที่พวกจูเรนเจอร์เนี่ยต้องตัดสินกับไบค์ละแต่ว่าเขานั้นต้องต่อสู้กันตัวต่อตัวระหว่างเกคิกับไบค์
เออ เอามา
เฮ้ยจ้า
เฮ้ยไอ้น้องมึงสู้กูไม่ได้หรอกน้องเฮ้ย
พี่ชายครับสู้ผมไม่ได้หรอก
โอ้เสียงมันเป็นอะไรโอ้ยโอ้ยทำไมกูทำไมกูทำไมกูตีลังกาอย่างนี้วะเนี่ย
ทำไม เออโดนซะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เอาละเกคิฆ่ามันแทงมันเฮ้ยเกคิเขาคือพี่ชายนายนะเกคิ
เฮ้ย
นายทำแบบนี้ไม่ได้นะ
อย่าอย่านะน้องพี่อย่า
พี่ครับลาก่อน
ไอ้
เขาเป็นพี่ชายผม หันหลังให้แล้วนะ
เฮ้ยไอสัตว์คาตาเล่นมึงตายแน่เลยน้องเวนไอ้ยา
พี่ชายแทงเลยพี่ชาย ตูดผมพร้อมอยู่แล้ว
โอ้โหอย่าเอาแทงนะแต่ว่าพี่ถือดาบอยู่พี่ทำไม่ได้เฮ้ยพี่ทำไม่ได้จริงอ่ะ
พี่ ดูแววตาผมที่พี่ ดูแววตา
เฮ้ย ฉันยอมแล้วเกคิ ฉันยอมละ
เรียกผมว่าจูนินเนี่ย
ได้น้องจูนิน น้องภาคได้หล่อมาก
แล้วพี่น้องกันนะ
อ่าได้อะ
เดวจินพูดหน่อยโอ้ถือว่าเป็นพี่น้องที่
โอ้โห
ซาบซึ้งใจมากเอาล่ะทุกคนรวมพลังกันกลายเป็น
โอ้โหซึ้งเงี้ย
Power Ranger
เอา go go Power Ranger
เฮ้ย จูเรนเลส
จูเรนเลสอะไรไทเรโนเรนเจอร์
เออ
เออเจสัน
อันดับหนึ่งครับเราลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนมาจากซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ตามึงบอดหรือยังไง
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยชาดำเนี่ย
ครับผม
คือเลิกล้มการเป็นหัวหน้าองค์กรโกม่าแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าลูกแก้วเนี่ยโดนปีศาจมังกรยักษ์ดูดไปว่ะ
เอาห
ทำใหู้เขาเนี่ยแค้นเรียวมาก
เออ
ต้องมาต่อสู้กันแล้ว
เฮ้ย
สู้กัน
มาดิมาดิเอ้ยไอ้จ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูมีมีดกูมีมีด
เฮ้ยกูไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อ้าวหนีไปดิ
กูไม่หนีกูจะสู้มึงอ่ะเฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ยอย่าอย่าอย่าแทงกูเฮ้ยจ้าไอ้
สู้กระโดด แทงไหม ยี่
ไอ้เหี้ยกูเสียวโอ้
ตอนนี้น่าจะเป็นถึงเส้นเลือดใหญ่แล้ว ถึงปอดถึงตับแล้วตอนนี้เจาะทะลุกระดูก
โอ้โห มีแค่โอ้โหมันเจาะอะไรขนาดนี้มีแค่นี้
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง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 ดูดีๆมึงดูดีๆก่อนมึงดูดีๆก่อน
กูเนี่ยไร้ความรู้สึกแทงไหม
ไอ้แทงใหม่ที่อะไร คือคือย้ำให้ตัวเองตายแน่นอน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าพืชพระอมร่างกายเขาก็เลยบ้วนช็อกโกแลตที่เขานั้นกินตั้งแต่เมื่อวานออกมา
โอ้โห อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เออเขาเนี่ยก็บ้วนออกมาแล้วก็กลืนมันลงไป
โอ้โห
รู้สึกว่าเสียดายของแต่ว่าร่างกายของเขามันรับไม่ไหวไงเขาก็เลยพ่นทั้งตัวแล้วก็ทำให้ตัวนั้นกลายเป็นช็อกโกแลตหมดเลย
โอ้เอา อ่าครับผม โอ้โห โอ้โหเออ
ทำให้ตัวของเรียวเนี่ยเฮ้ยน่ากินมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวช้อนมาตัก
เออก็ต้องเป็น คือเหลือแต่หัวเลยมึงมึงน่ากินยังไงวะ
อ่ะก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่า
ครับผม
ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบอันดับเซนไตนิสัยกุ้ยปากหมาปากดีโดยคุณท็อปโฟนนะจ๊ะ
อื
มาอีกแล้ว
อ่าครับ
อ่ะเป็นยังไงครับผมคุณแจ็คครับ
อ่าหลายคนน่าจะสนุกสนานนะฮะอ่าแล้วก็เขาเรียกว่าฉากแต่ละฉากทะเลาะกันได้ดุเดือดมากปากดีนิสัยคุยกันหมดทุกตัวเลยนะถ้าเกิดทุกคนชอบนะอย่าลืมกดไลค์กันให้เยอะด้วย
เออ ครับ
ไม่ค่อยกดไลค์กันเลยเดี๋ยวนี้แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วก็กดแชร์กันให้ด้วยนะยิ่งดีนะ
เออ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้เรายังมีเสื้ออยู่ครับคุณหมอนะ
อืม
เสื้อตอนนี้หนังแมวกับหนังหมี
อ่า
นะเหลือไม่กี่ตัวเท่านั้น
เหลือคนอย่างละไม่ถึงห้าตัวว่าง่ายๆรีบมาซื้อหน่อยละกันก่อนที่จะหมดและกลายเป็นตำนานกันไป
ใช่ ใช่ ใช่ครับอ่า L กับ M นะก็ใครใส่ก็สั่งมาเอ้ยไปซื้อรัวๆเลยแล้วกัน
เออ ครับ
รออยู่นะครับผมแล้วถ้าเกิดมีห้าสิบบาทเนี่ยไปที่อะไรอะ
อืม ห้าสิบบาทเนี่ยไปที่ช่อง Movie Dog นะครับกดจอยหรือกดสมัครสมาชิกได้เดือนละห้าสิบบาทต่อเดือน
เออ
จะได้อีโมจิเราแล้วก็เข้า Discord เราคุยกับคุณมอสคุณแจ๊ดทุกวันพุธนะครับเวลาตีห้าถึงตีห้าหนึ่งนาที
เอาฮู ครับผม โอ้โห
นะครับเพราะว่าตื่นมาเยี่ยวแล้วก็เปิดเข้าดีแล้วก็เอ้ยกดผิดว่ะก็กดออกไปเลย
อ๋อ อย่างนี้อย่าเรียกคุยเลยดีกว่า <laughs> เรียกว่าละเมอเลยอ่ะ อาหารแล้วตีห้าด้วยใครจะอยู่นะฮะ ก็อย่าลืมสมัครกันมาได้นะคุ้มค่าแน่นอน
ครับ
นะครับและถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage For Fun แล้วก็แฟนเพจ Movie Dog นะครับสองแฟนเพจนี้
ครับยังไงฮะ
Movie Dog ล้างแล้วแต่ว่าตอนนี้ For Fun เริ่มอัพกันแบบรัวๆหลายโพสต์ทุกโพสต์เนี่ยอัพถึงพันทุกโพสต์น่ารักกันมาก
โอ้ เออใช่ขอบคุณที่แบบว่าเฮ้ยนั้นไม่เรามากลับมาโพสต์ทีก็ยังกดไลค์ถึงพันอันนี้มีกำลังใจมาก
ขอบคุณมากน่ารักกันมากเลย
ใช่ครับวันนี้ไม่มีอะไรจะฝากแล้วครับ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ